สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ป้าหัวเราะลั่นหลังโดนกระชากทอง พร้อมตะโกนคำสั้นๆทำโจรแทบโยนสร้อยทิ้ง จากกรณีที่เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าโลกออนไลน์ของเวียดนาม ได้มีการแชร์คลิปเผยให้เห็นหญิงรายหนึ่ง ถูกโจรกระชากสร้อยทองขณะกวาดขยะหน้าบ้าน แต่ปฏิกิริยาที่สาวรายนี้ทำคือยืนหัวเราะลั่นก่อนตะโกนดังลั่นทำเอาโจรเกือบเผลอทิ้งสร้อย ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างอึ้งไปตามๆกัน เพราะแทนที่เธอจะตื่นตกใจหรือโวยวาย ตามรายงานระบุว่าคลิปจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังใช้ไม้กวาดกวาดขยะบริเวณถนนหน้าบ้าน แต่จู่ๆได้มีโจรขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาใกล้และเอื้อมมือมากระชากสร้อยทองที่คอของเธออย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือแทนที่เธอจะตื่นตระหนกตกใจ เธอกลับยืนหัวเราะออกมาเสียงดัง และตะโกนบางอย่างกับโจรที่กำลังขับรถหนีไป จนเขาเกือบโยนสร้อยของเธอทิ้ง สาวผู้โชคร้ายรายนี้เผยว่าขณะนั้นเธอพยายามสงบสติอารมณ์ และแกล้งหัวเราะพร้อมกับพูดเสียงดังว่าทองปลอม จนทำให้โจรเกือบจะโยนสร้อยของเธอทิ้งแล้ว แต่สุดท้ายเขาก็ยังหยิบมันไว้และหนีไป อย่างไรก็ตามเธอได้ไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว โดยสร้อยที่ถูกกระชากนั้นซื้อมาในราคา 25 ล้านดอง หรือประมาณ 36,800 บาท ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ดึงข้อมูลจากกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐาน และกำลังตรวจสอบและจะชี้แจงข้อมูลต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline
ขอบคุณครับ